อ่ะก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยกันนะฮะก็อยู่กับคลิป Warframe คลิปแรกเลย ก็คิดอยู่ว่าไม่รู้ทำไมจะไม่รู้ทำหาอะไรดีกับ ตัว Warframe ก็ตอนนี้คิดออกละ ก็จะเอามาเล่นเป็น ใน T3 Survivor แล้วกัน มาเป็นโซโล่ ก็จะเล่นไป เรื่อยๆทุกตัวแหละ ก็หยิบตัวแรกที่เล่นเลย หยิบ Excalibur มาสำหรับ Excalibur นะ skill แรกที่ทำได้คือ Slash Dash ก็คือแบบจะพุ่งเข้าไปฟัน ศัตรูแล้วก็ชิ่งสามารถชิ่งได้เรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ Radial Bind ก็เอาไว้ stun ศัตรูศัตรูจะตาบอด แล้วเมื่อเราตีมันจะทำ damage แรงขึ้นด้วย เป็น skill ที่ดีมากเลย แล้วก็ Radial Javelin ก็คือจะปักดาบลงพื้น แล้วก็ทำ damage รอบๆนั่นแหละ ก็เป็น AOE ดีๆอยู่ แล้วก็ Excel Blade ก็คือ Excalibur อ่ะมันจะชักดาบพลังของมันออกมา แล้วก็จะฟันออกเป็นคลื่นไปข้างหน้า
Operator, were you visualizing a bloody battle?
ก็เป็น skill ที่ดีเหมือนกัน
Me too.
ปรับขึ้นมาใหม่ก็โกงอยู่ นะ mod ก็ใส่ตามนี้ ใช้ Aura Steel Charge แทนนะฮะ นี่ ปืนก็จะเป็น Vehicle Hex แทน Secondary ก็ Telos AK Boto อาวุธก็ไม่รู้ใช้อะไร เก็บพามแม่งเลย ไหนๆมันก็จะเอาออกละ อ่ะเออลืมให้ดู mod นี่หว่า mod ตามนี้
If I may say, Operator, your chosen Warframe suits you. Ha ha.
ท่าที่ใช้เป็น Radial กับ Radiation กับ Viral นะ Vehicle Hex ใช้เป็น Corrosive กับ Cold แทน อันนี้ใช้เป็น Radiation กับ Cold ก็ Stereo ใช้เป็น Carrier Prime ไม่ใช่ Prime สิ Carrier ธรรมดา โอเค แรกๆกะจะมาเล่น T4 Survivor แต่แม่งห่วงของไง T4 แม่งได้ของไม่ดีอ่ะ T3 แม่งดีกว่าก็เลยเล่นอันนี้แทน แม่งยังจะมางกของอยู่ โอเค เวลาที่ อยู่สัก 20 นาทีน่าจะพอละ
A lone Tenno operative is raiding this ship for supplies.
นานไปก็ นาน
You are here to distract the enemy. Trigger the alarm.
โอเค
They have just shut down all systems. I'm sending life support capsules your way.
The first life support capsule has arrived.
สำหรับ Survivor Mission ก็ มันจะมีเวลาบอกอยู่ข้าง
Activate it when your supply is low.
ล่างแหละเห็นไหม ข้างล่างที่เวลาที่เขียนว่า time กำลังวิ่งอยู่นั่นแหละ แล้วก็จะมี Life Support หรือออกซิเจนนั่นแหละ อยู่ข้างบนนั้น ถ้าหมดเมื่อไหร่ คือเหมือนหมดอากาศหายใจอ่ะ มันก็เลือดก็จะลดลงเรื่อยๆ จนมันรู้สึกจะเหลือ2หรือเหลืออะไรสักอย่างนั่นแหละ มันจะไม่ต่ำกว่านั้นละ คือถ้าต่ำกว่า คือแต่ถ้าต่ำอ่ะเลือดต่ำมาโดนมอนยิงตาย แล้วก็จบเลย ก็คือการเล่น Mission Survivor ก็ห่วงเรื่องออกซิเจนไว้ ส่วนออกซิเจนจะได้มาไงก็ได้จากที่มอน เวลาเรายิงมอนอ่ะ มันจะมีโอกาส drop ให้ แบบไหนวะ ไม่ drop เลย เอา เออเนี่ย แล้วดูดเข้ามาละ
Life support incoming.
ไอ้ที่ดูดเข้ามาเพราะ Carrier Prime นะ เออไม่ใช่ Carrier Prime สิ Carrier ธรรมดานั่นแหละ แล้วก็มันจะมีขึ้นมาใน map มันจะให้มาทุกๆกี่นาทีนั่นแหละ ไม่รู้จำไม่ได้อยู่เหมือนกัน เนี่ย ไอ้แท่งๆเนี่ย ถ้าเราไปกดเข้าไปอ่ะ มันจะให้ life support เราประมาณ 30% แล้วก็เอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินเถอะ เสียดายของเปล่าๆ
Another life support capsule is now available.
เรื่อยๆเรื่อยๆ20 นาที อีกยาวไกลโลกนี้ อยู่ที่นี่ดีกว่า เป็นไงมันก็จะ stun skill สอง เนี่ย มันจะ stun ยืนแสบตา มันสว่างจ้าซะเหลือเกิน เดี๋ยวมันเริ่มมาทำไมรีวิว skill 2ก่อนวะ เออเนาะ
Life support on the way.
เดี๋ยวหาโอกาสใช้ skill 1ใช้ skill 1ดีกว่า เนี่ย อาจจะพุ่งมาฟัน แต่ถ้ามอนมันอยู่ติดๆกันมันก็จะฟันชิงไปเรื่อยๆยังไงดี ลองหาได้แบบได้ นี่
Additional life support has arrived.
เดี๋ยวมันจะ ฟันต่อให้ มารีวิว skill จาก2 1แปลกดีเหมือนกัน เก็บ life support ด้วย เดี๋ยวหาโอกาสใช้ skill 3ให้ดู นี่ใช้ skill 3ให้ดู คือจะปักดาบลงพื้นแล้วก็ทำ damage ออกไป เนี่ยแบบเนี้ย มันไม่ค่อยแรง ไม่ได้แรงไม่แรงเพราะ mod มายังไงอะแบบให้มันสมดุลนะ
Tenno, prepare for life support.
skill 2มา amplify damage เฉพาะ อาวุธประชิดเท่านั้นนะ จะแทงอย่างนี้ จะ take down เข้าไปด้วย
I've delivered another life support capsule.
ก็ถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์ skill สุดท้ายเลยเป็น skill ไม้ตายของ Excalibur
The raid is off to a successful start.
นั่นเอง
When you need it, extraction is ready.
ลืมบอกการ Survivor Mission ทุกๆ 5 นาที จะมีไง reward มาให้ ซึ่งจะสุ่มนั่นเอง คือของมันไม่ได้หาง่ายๆเนาะดู ulti ดีกว่า นี่ Excalibur จะชักดาบออกมา แล้วเราฟันนะฮะนี่เป็นคลื่นดาบออกไปเลยโหดมาก damage คิดยังไง ก็ โอ้ย จะเอาอาวุธประชิดของเราอะไปคูณ damage ตามจำนวนค่า strength แล้วแต่มันจะคูณยังไงไม่รู้แหละ
Get ready for a capsule.
แล้วก็ผลของ mod ที่ใส่อาวุธทุกอย่างจะมาอยู่ในนี้หมดเลย เช่นพวก Berserker อะไรเงี้ย เราใส่มาก็มีผลกับ Excel Blade เหมือนกัน แต่ก็ เก็บดีกว่า เก็บปืนดีกว่า ส่วนปืน Vehicle Hex ที่ใช้มันจะเป็นปืน
Another life support capsule is now available.
ที่อัปเกรดมาจาก ไอ้ปืน Hex เป็นปืนลูกซองนะ เป็นปืน Hex ซึ่งมันเพิ่งมาใหม่ๆอ่ะเป็นจาก สามารถได้จาก Syndicate ระดับ Maxim หรือระดับสุดท้าย คืออัพเลเวล Syndicate ไปเรื่อยๆจนถึงเลเวลสุดท้าย แล้วเก็บแต้มให้ได้ 125,000 แต้ม เพื่อมาแลกไอ้ปืนเนี้ย แล้วก็ต้องอยู่ฝ่าย Syndicate อ่ะ เป็นฝ่ายองค์กรจะอยู่ มันจะมีอยู่ให้เลือก 6 ฝ่าย แต่เราสามารถเลือกได้แค่ 2 เท่านั้น และไอ้ถ้าจะเลือกเราต้องดูว่าเป็นพันธมิตรกันหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราเลือกที่มันเป็นศัตรูกันก็แต้มก็จะหักลบอะไรกันไป ถ้าเราพันธมิตรก็แต้มก็จะบวก เราก็ต้องเลือกจับคู่ดีๆ ซึ่งจะการที่จะได้ Vehicle Hex มาเนี่ย เราต้องอยู่เลือก Syndicate อยู่กับฝ่าย อะไรเพอร์ลินอ่ะ มันชื่อเต็มอะไรไม่รู้เหมือนกัน อัพเลเวลฝ่ายเพอร์ลินให้เต็ม แล้วก็แลกปืนนี้มาใช้ได้เลย ผมไม่อยู่นะ ผมไม่อยู่ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งแค่นี้ก็เอา ปืนฝ่ายเราไปแลกกับของเขามา
Life support on the way.
ระบบ trade ของในเกมนี้ถือว่าทำมาดีอยู่เหมือนกันนะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ยาวไกล ส่วนถ้าปืน Syndicate ดียังไง จากตัว stat อะจะเพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็ จะมี ความสามารถพิเศษ เนี่ยเห็นไหม ขึ้นมาสัญลักษณ์ขึ้นมาที่จอ
I've delivered another life support capsule.
ถ้าสังเกตเห็น แถวแถบกระสุนนะฮะ จะทำไงเดี๋ยวจะชี้ให้ดูแล้วกัน แถบกระสุนจะมีสัญลักษณ์ของ Syndicate นั้นอยู่ ไม่ใช่ Vehicle Hex มันไม่ได้แลกมาจากเพอร์ลิน มันแลกจาก Steel Meridian นะฮะ ขออภัย นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Steel Meridian โผล่ขึ้นมา ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็เอฟเฟกต์พิเศษมันทำอะไรได้ ความสามารถก็คือ เมื่อเต็มหลอดจะระเบิด AOE ที่เป็น damage เป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไร plus damage ก็คือ damage ระเบิด ถ้าศัตรูโดนก็คือจะ stun นั่นแหละ stun หรือล้ม แต่ถ้าเป็นเอฟเฟกต์มันล้มอ่ะมันไม่ล้มอ่ะ มันยืน stun เฉยๆ แล้วก็ หลังจากที่ทำ damage เอา damage ที่ทำไปทั้งหมด 25% มาเพิ่ม เลือดให้เรา คือมันจะฮิวมาในตัวด้วย ก็ถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็
Life support incoming.
<coughs> หลังจากที่ระเบิดจะมีเอฟเฟกต์พิเศษ สำหรับไอ้เพอร์ลินมันของ Steel Meridian มันเป็นเอฟเฟกต์อะไรเอ่ย มันเพิ่มอะไรสักอย่างนี่แหละ move speed มั้ง น่าจะ move speed มั้ง นี้มันจะวิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อย ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยจะมา ถ้าผิดอะไรเดี๋ยวจะแก้ให้นะ
Additional life support has arrived.
ส่วนปืนพกก็ เป็น Telos X Boto ก็คือมันก็จะเป็นปืนที่อัปเกรดมาจาก X Boto แล้วแหละ ซึ่งเป็นอยู่ มันเป็นอาวุธรองนะ ซึ่งอาวุธรองมันมาก่อนอาวุธหลัก มาก่อนช่วงต้นที่ Syndicate เข้าเลย คือจะสามารถแลกได้คือ Syndicate level เต็มแล้วอยู่กับฝ่าย Arbiter of Hexis แล้ว ก็เก็บแต้ม
Look what our Tenno operative just found.
100,000 แต้ม
They could not do this without you.
ตอนเลเวลตันนะฮะ ไปแลก พอแลกมาปุ๊บก็เอามาใช้ได้แหละอย่างนี้เลย ความสามารถพิเศษของปืนนี้ก็คืออัปเกรดจาก stat เดิมมันด้วย แล้วก็ผลของ Hexis ก็คือเหมือนกับไอ้ Steel Beryl เมื่อกี้แหละ มันจะเปลี่ยนสัญลักษณ์ที่หลอดข้างกระสุนแทนนะ ก็คือเมื่อเต็มหลอดเราจะระเบิด damage AOE ที่เป็น damage ประเภทแก๊ส gas damage
Get ready for a capsule.
แล้วก็ฮิวเลือดด้วย และหลังจากที่เอฟเฟกต์นี้ระเบิดออกไปจะมีระยะเวลาหนึ่งที่เราเพิ่มอะไรอะเพิ่ม parkour ไม่รู้มันเพิ่มอะไรนะ มันบอกว่า parkour นี่คือการปีนป่ายนะ ก็จะปีนป่ายได้แบบเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้มั้งนี่ระเบิดเป็น gas damage แล้วตัวเราก็จะมีออร่าสีขาวๆขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยเราก็จะบอกว่าเพิ่ม parkour ไม่รู้เพิ่มหาอะไรของ
Additional life support has arrived.
มัน ก็ใช้ปืนหลักก่อนเนี่ยถ้าของ Steel Beryl จะเป็นออร่าสีส้มต่อไปเรื่อยๆส่วนไอ้เกฟไทม์ก็ไม่มีอะไรแหละ ก็เป็นกงจักรก็สามารถกดปุ่มการตีประชิดอะกดค้างเพื่อปากงจักรออกไปได้ นี้มันก็จะเด้งกลับมาหาเรา นี่ เดี๋ยวเอาใหม่เอาให้ใหม่เอาใหม่เอาใหม่ปามันก็จะเด้งกลับมาปุ๊บเห็นไหมสำหรับคนที่เพิ่งมาดูนะฮะ ก็ patch นี้เป็น patch
Tenno, prepare for life support.
17.5 ตอนที่กำลังอะไรอะช่วง Prime Access ของ Ash หมดไปนะฮะ ก็ตอนนี้คือ Humanity Prime กำลังจะเข้า และ Ember Prime Sicarus Prime แล้วก็ Glaive Prime กำลังจะถอดออกจากเกมนี้ แล้วก็ Sicarus ธรรมดาแล้วนะ แต่ละคนที่ไม่มีก็ เสียใจด้วยนะ เรามีหมดแล้วอ่ะนาย
I've delivered another life support capsule.
มันจะหาไม่ได้นะฮะ แต่หลังจากที่ถอดไปก็จะมีคนที่เก็บไว้ขายช่วงนี้เขาก็ฟาร์มมันอยู่แล้วแหละ แต่ราคามันแพงมากเลยนะ ของที่หาไม่ได้แล้วอะ เช่นเดียวกับ skin Excalibur ที่ใช้อยู่นี่ เป็น Proto skin ซึ่งตอนนี้ยังหาซื้อไม่ได้ ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะมาเปิดขายอีกหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าเห็นเปิดขายมา2รอบว่า skin Proto เนี่ย เล่นไปเล่นมาก็อย่าลืมดู life support กันนะฮะ จะ fail แล้วหัวร้อนกัน Reload ผมว่าควรไปกด life support ก่อนดีกว่า เราจะ อันนี้กันลืมจะเพลินแล้วก็ลืมกัน
Life support has been replenished.
มาเล่น T3 มันก็ง่ายไง แต่เล่น T4 มันก็ได้ของไม่ดีเท่าไหร่ ของดีจะอยู่ที่นาทีที่20นะฮะ ถ้าโชคร้ายก็จะ drop แบบ ก็ถูกของมันนะถ้าของมันหาง่ายราคามันก็ไม่แพง มันก็ต้องทำให้มันหายากๆหน่อย ดวงล้วนๆฮะ ยังสนุกอยู่อะไอเวคอเฮกอะ
The longer you fight, the more successful it'll be.
ยังไม่ เบื่อเลยปืนนี้ แล้ว Vehicle Hex มันอัปเกรดมาดีมากๆเลย Hex ธรรมดา มันมีกระสุนแค่4นัดเอง ซึ่งน้อยชิบหาย มันเป็นปืนลูกซองนะฮะ แต่ของ Vehicle Hex อ่ะ มันมีกระสุนต้อง8นัดเลยเพิ่มมาต้อง2เท่า แล้วก็เรื่อง critical อะไรด้วย มันแรงอยู่ ก็เลยเป็นปืนที่เลือกมาอีกปืนหนึ่ง ก็ Warframe ก็เป็นเกมที่โอเคเลย เป็นเกมออนไลน์ ที่เล่นได้แบบนานที่สุดของผมละ คือปกติเกมออนไลน์นี่กูแบบไม่เล่นที่อะไรเลยสักอย่าง เล่นไปแป๊บเดียวมันก็เบื่อ หรือไม่ก็ มันหมดขีดจำกัดแล้ว คือ หมดขีดจำกัดนี้ก็คือต้องเติมแล้ว เกมสมัยนี้ ยิ่งเป็นเกมประเทศไทยด้วย เอะอะหาอะไรก็เติมด้วย เฮ้ย ไม่ค่อยปลื้มเลย ก็รู้ว่าต้องหารายได้ แต่มันเกินไปหรือเปล่า เนาะ ก็ถ้ามันไม่นี้ เขาจะอยู่ยังไง เขาจะทำมาให้เราเล่นทำไม ก็ยังไงก็ ถ้าเล่นยังไงก็อุดหนุนเขาหน่อย เนาะ ใครจะเป็นสายอดทนก็จะเล่นแบบ ไม่เติมมาสายประหยัด <laughs> แค่ถึงนาทีที่20ละเดี๋ยวมาลุ้นกันดีกว่าได้อะไร อยากได้แอดอะมันแอดอะไรวะ system หรือแชสซิกวะที่น่าจะ system นะฮะ T3 Survivor หรือ helmet นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็ Nova Chassis ด้วยตรงนี้ที่อยากได้ ของขาย บำบะ มาเล่นในวอยไอตัวที่มันเน้น buff เน้นอะไรก็ลำบากหน่อยแล้วกัน <coughs> โอ้ย ตัวที่เน้น buff แบบ buff อมตะ buff หนังหนาแบบไลโนอะไรอย่างเงี้ย เจอไอตัวนูฟิลลำบาก ก็พยายามจะลองทำให้มันทุกตัวเลย เป็นการท้าทายดี
That should keep you going for a while.
เหมือนกัน เพราะบางตัวมัน เล่นบางตัวก็เล่นไม่รอดไงฮะ ใจเย็นหนู limit ของโซโล่ที่เคยเล่นได้นะ ประมาณ50นาทีกว่าก็อ้วกแตกกันละ ทั้งกระสุนทั้งอะไร กระสุนก็อีกเรื่องหนึ่งด้วยแล้วมอนก็โคตรถึก โคตรจะถึกเลย เจอมอนเวล100กว่าอย่างเงี้ยยิงกันแบบ และอีกอย่างคือโซโล่ด้วยนะ
We will all share in this bounty.
โอ้ได้ซีคาราพาบูปินครับ
Hold out as long as you can.
ก็มันกำลังจะเป็นปืนที่กำลังจะหายออกไปจากเกมนะ ไม่ใช่หายแบบหายไปเลยคือหาไม่ได้ แต่คนที่ยังมีก็คือยังมีอยู่
Life support incoming.
โอเคคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่า10นาทีละ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า
Another job well executed.
สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ